พิ์ใจทำอะไรคะเพนอรูปนี้ค่ะวันนี้จะมาเพ้นหน้านครั้งแรกของพิ์ใจเลยเคยไ,ไหมตื่นเต้นไหม <ś c oughs> อันนี้ไม่เป็นสีเพ้นหน้าเลยใช่ไหมเด็กไม่แพ้ใช่ไหมว้าวใช่ ได้เดี๋ยวมามาดูเจเจาวาดหน้าของพี่ภูมินั่งดูกับแม่มันเล่นปืนนี่ไงนี่ไงพี่เขามีปืนลูกโปง่งอย่างนี้ไงได้เดี๋ยวไม่ได้แม่ถ่ายพี่อยู่เนี่ยดูเจเจเดี๋ยวดูพี่ภูดูเจเจวาดหน้าสวยนะเดีเจเจตื่นเต้น <c oughs> ไปหยิบมาเล่นตรงนี้ไปหยิบมาให้แม่ไปหยิบมาอุ้ยมาดูสิพี่ภูดูสิเดี๋ยวพี่เขาทำให้เอง มาไปหยิบมาแต่พี่เขาดุอย่าให้แม่เข้าไปเข้าไปไม่ได้พูไปหยิบเองพี่ภูไปหยิบเองนี่เดี๋ยวมาดูเจว่นเดี๋ยวดูพี่ภูว่ารูปเลยนะพี่ภูเอารูปนี้นะเครื่้งบินอันนี้เอาไหมเดี๋ยวค่อยเสร็จก่อนซิลองพี่ภูเครื่องบินเอาไหมโอเครื่องบินใหญ่ใหญ่เท่าฟ้าเดี๋ยวพี่ทำให้นะ

To I'm gonna keep it soft and open with no strengths time you and me Oh, I love you, man. I never wanna look at a house in the garden I never wanna lock you down

ขึ้นเองเหรอใครพาพี่ภูขึ้นขึ้นยังไงแล้วจะลงยังไงไม่ได้ ทีขับนะคะของโรงแรมอามารีหัวหินโหลูกสาวแม่แมนมากเลยเล่นอะไรลูกเล่นขับรถอยู่สนุกไหมคะเหยียบเบาๆสิสะคะสนุกไหมคะพี่ภูระวังตกเอาขาเหยียบตรงนี้สิพี่ภูขาเหยียบตรงนี้ น่พี่พูดไปไหนเฮ้ยแม่ไปไหนแล้วมามาอยู่ไหนแล้วลงเป็นไหมระวังโดนพี่นะระวังโดนพี่นะอุย้ยเล่นกับพี่ได้ไหม ใส่ยังไงที่พุณใส่เป็นไหมน,นั้นรูปอะไรบัไม้เน,นี่ยพายแอปเปิ้ล ใช่ไหมอ๋อไหนอาริตรูปอะไรอีกอันนี้รูปอะไรไม่ใช่เว็บไหนดูว่าจตัวเจเจทำได้ไหม ziej? เจเจสบายเลยใช่ไหม ผลไม้ใช่อันนั้นเรียกว่าอะไรครับบอ t ดิสเกรปเกรปใส่ตรงไหนนี่ไงอันนั้นรูปอะไรโอ้เก่งเก่งเก่งใส่เป็นไหมนะมีรูปอะไรอีกอันนี้อะไรโอ้เก่งจังเลยมีอะไรอีก โอเคเก่งจ oh, okay. okay. yeah, oh, ังเลยโอ้เก่งมากมันอัพไซด์ดาวอยู่อ่ะหมุนสิลูกหมุน เจออีกไหมมีรูปอะไรอีกไหมหมุนให้มันตรงๆสิลูกไม่ใช่หมุนอีกนิดนึงลูกโอเค อันตัว x หนูไปบังอยู่น่ะหมุนให้ตรงสิพิภูหมุนให้ตรงถูกแล้วถูกถูกแล้วกล้วยถูกแล้วหมุนให้ตรงไม่ใช่ใช่ถูกแล้วกล้วยอ่ะหมุนให้ตรงเลยหมุนยังไงหมุนด้านหมุนหมุนอย่างงี้หมุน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 อีกโอเคหมุนอีกโอเคเก่งเอ็นไงตัว h ไงลูก ใช่โอ้เสร็จแล้วแตเจสเสร็จแล้วพูยังไม่เสร็จเลยอันนี้รูปอะไรอันนี้ใส่ตรงไหนะตอร์เบอร์รี่อยู่ไหนโอเคเสร็จแล้วไปไยก่อนบาไปในพี่พูเล่นเป็นไหมพี่พูอยู่นี่ไง โอ้โหเล Hoy, ality, oh, ่นเป็นอเนโอ้ยโอโไปแล้วเหรอเล่นอะไรอยู่เนี่ยดิู้เวเลี้ยวเลี้ย้โอ กดซับสไครกดแชร์กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ